มาค่ะ มาช่วงเข้าครัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดก้อยมะเขือเผานะคะ เขือยาวเฮานี่แหละ เอาไปเผาไฟซะก่อนนะคะ แล้วแล้วเฮาก็จั่งเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ จั่งซี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่หม้อ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะคะ ใส่ลงไปโลด นี่นะคะ ก้อยง่ายๆ ค่ะ ก้อยกินกับข้าว ก็คือกันล่ะ ก็เฮ็ดก้อยเฮ็ดขมนะคะ เฮ็ดบ่ได้ยากเลยนะคะ มา เสร็จเรียบร้อย <coughs> นะคะ เฮาก็ใส่ผงนัว ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยจ้า ก็เอาประมาณนี้ล่ะนะคะ อันดับที่สอง ใส่น้ำปลาร้าน้อยนึงนะคะ นิดนึงพอจ้ะ อันดับที่สาม ใส่น้ำปลาจ้ะ ผู้ใดมักเค็มก็ใส่หลายนะคะ แล้วแล้วเฮาก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ก็เอา บ่ต้องใส่หลายดอก มันสิแย่นะคะ ต่อไป ที่บ่ได้ขาดบ่ได้ก็คือความเผ็ดนะคะ ความเผ็ดนะคะ ใส่พริกผงลงไปจ้ะ ระวังเข้าตาเด้อ ยกสูงหลายพัดลมนะคะ แล้วแล้วเฮาก็มาใส่บักนาวค่ะ บีบลงไปโลด หนึ่งเปียง หน่วยหนึ่งก็ได้จ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักส้มนะคะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ มักกินผักก็เฮ็ดเป็นนะคะ ผู้ใดมักกินนะคะ ได้เบิดนะคะ นาวหน่วยหนึ่ง มักส้มจักหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาโคเล่โคเล่แล้วก่อน เฮ็ดง่ายๆ ก้อยบักเขือนะคะ โคเลโคเลจ้า ถือกล้องมือหนึ่งนะคะ เอ้ย ถือโทรศัพท์มือหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดกับข้าวมือหนึ่ง นี่ ขาตั้งกล้องบ่มีแล้วจ้ะ โคเลโคเลไปตามที่ชอบจ้ะ นะคะ นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่าก้อยบักเขือ หยิบอันน้ำปลาร้าจะข้าวก่อน ก้อยหรือว่าลาบบักเขือนะคะ ลาบบักเขือเผา ก้อยมะเขือเผานะคะ จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่เห็นจะยากเลย กับข้าวอะไรก็ได้ค่ะ มาเฮ็ดกินนะคะ บ่จำเป็นต้องไปพิถีพิถันอิหยังมากมายดอก ขอแต่ว่าถูกปากก็พอแล้วนะคะ มันก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะ กลิ่นหอม โอ้ หมุนหน้ากระลึงกระลึงตัวมันจ้ะ เนี่ยเขาเอิ้นว่าลาบบักเขือนะ หรือว่าก้อยบักเขือเผานะคะ กะแซ่บกะแซ่บ โอ้ หมุนแล้วหม้อ มาชิมเบิ่งว่าทีนี้ เปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆ นะคะ มะนาวหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละค่ะ ก้อยบักเขือ ก้อยมะเขือเผาหรือมะเขือยาวนะคะ ตักใส่จานกันตัว ตักใส่จานจ้า กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้จ้า แล้วแต่ผู้มัก บ่มักส้มก็ใส่บักนาวหน่อยๆ จักเปียงหนึ่งก็พอนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือยำมะเขือ เอ้ย ก้อยบักเขือเผาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน บาดที่นี่เป็นตาแซ่บบ่